แม่วันที่ 30 เมษายนแล้วนะคะ วันสิ้นเดือนแล้วนะครูเกตมีโปรดีๆมาให้ค่ะ วันนี้วันเดียวนะแม่ๆมีโปร flash sale ค่ะ เป็น flash sale สำหรับตัวบำรุงไข่นะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้จับคู่กับ Overall ค่ะเฟอร์ตี้เนี่ยจากราคาปกติเนี่ยกล่องละ 1,290 บาทนะ แต่แม่มาจับคู่ซื้อกับ Overall นะคะเฟอร์ตี้ตกกล่องละ 990 ส่วน Overall นะคะจากปกติราคากล่องละ 2,490 เหลือกล่องละ 2,200 บาท เซตนี้แม่จ่ายเพียง 3,190 บาท เป็นยังไงบำรุงไข่นะคะ ทั้งวิตามินแล้วก็โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะ ยังไม่พอซื้อคู่กันแล้วนะคะ ก็จะได้รับเฟอร์ตี้ฟรีไปอีก 6 ซอง เฟอร์ตี้ฟรีไปอีก 6 ซองนะคะชุดตรวจไข่ตกไปอีก 4 ชิ้น แล้วก็ชุดตรวจตั้งครรภ์ไปอีก 1 ชิ้นนะคะ นี่ flash sale วันนี้วันเดียวนะคะ เซตนี้ 3,190 บาทนะคะ แม่ๆรีบทักแอดมินสั่งเลยนะ มีแม่ๆถามครูเกตมาเยอะเลยนะคะว่าเนี่ยเราทานโปรตีนเฟอร์ตี้แล้ว เรายังจะต้องทานวิตามินบำรุงไข่โอเวอร์ออลหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราเลือกทานแค่วิตามินบำรุงไข่โอเวอร์ออลเนี่ยเราไม่ต้องทานเฟอร์ตี้ได้ไหมครูเกตตอบให้เลยนะคะ หลักการทานอาหารตามหลักโภชนาการที่ถูกต้องแม่ๆต้องทานอาหารให้ครบกี่หมู่คะ5 หมู่ใช่ไหมอันนี้เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมนะคะ5 หมู่ก็จะแบ่งเป็นอาหารหมู่หลักค่ะแม่ๆอาหารหมู่หลักก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนี่คือ3หมู่หลักทำไมมันถึงเป็น3หมู่หลักเพราะว่ามันให้พลังงานนะคะแล้วอย่าลืมอีก2หมู่นะคะก็คือวิตามินแล้วก็แร่ธาตุวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยนะคะมันเป็นอาหารหมู่รองค่ะแม่ๆหรือว่าเราเรียกว่า micronutrients นะคะมันเป็นอาหารหมู่รองมันไม่ให้พลังงานแต่จำเป็นมากๆเพราะว่ามันช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันก็ต้องการอาหารหมู่หลักที่เรียกว่า macronutrient นะคะโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแต่มันก็ต้องการวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่เรียกว่า micronutrients นะคะเพื่อจะได้ทำงานด้วยการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในองค์รวมพูดง่ายๆว่าต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ขาดไปไม่ได้โอเคมาตอบคำถามก็คือว่าโอเคแม่อยากจะทานแค่วิตามินแบบ overall ได้ไหมแม่ไม่ชอบกินอาหารตอบเลยว่าไม่ได้เพราะแม่ก็จะเห็นว่าเป็นไงคะขาด ไม่ครบ5หมู่ถ้าแม่ทานแค่วิตามินแม่ก็จะได้แค่ micronutrient แต่แม่ไม่ได้ macronutrient ถูกไหมคะดังนั้นแม่ยึดหลักอย่างนี้เลยนะก็คืออาหารก็ต้องกินวิตามินก็ห้ามขาดตีนมันก็เป็นอาหารที่เป็น macronutrient หมู่หนึ่งดังนั้นแม่กิน Micronutrient แม่ก็ต้องกินเฟอร์ตี้ เพราะแม่ก็ต้องกินอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอาหารหมู่หนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับผู้หญิงที่เตรียมวางแผนตั้งครรภ์โอเคไหมครูเกตให้ key ง่ายๆ ก็คือว่าวิตามินก็ต้องกิน โปรตีนก็ต้องถึง ดังนั้นตอบคำถามจบนะ กินวิตามินบำรุงไข่ overall ก็ต้องกินโปรตีนเฟอร์ตี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารแม่มันคืออาหารมันคือธัญพืชนะคะคืออัลมอนด์ flaxseed ลูกเดือยบด อันนี้คืองาดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันก็คืออาหาร เพราะมันเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ นี่คืออาหารที่แม่ต้องกิน แม่จะกินแต่วิตามินโดยไม่กินอาหารไม่ได้นะคะมาดูสูตรค่ะ วันนี้ครูเกตกินเฟอร์ตี้แล้วเดี๋ยวก็จะต่อด้วยวิตามินบำรุงไข่เลย เพราะว่าเขาให้ทานพร้อมอาหารนะคะ สูตร shake โปรตีนเฟอร์ตี้ของครูเกตก็ นะคะใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะ แล้วก็เลือกโปรตีนเฟอร์ตี้ที่ชอบมาหนึ่งรสชาติ นี่วันนี้ขอเลือกรสวานิลานมข้าวนะคะ ฉีกซองเลยนะคะ ฉีกซองง่ายด้วยนี่นะคะ ใส่ลงไป1ซองค่ะ โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะแม่ๆมันเป็น plant based โปรตีนนะ ไม่ใช่โปรตีนไม่ใช่เวย์โปรตีนไม่ใช่โปรตีนจากนมวัวนะคะ มันเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ทั้งโปรตีนจากข้าวถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลูกไก่ ซึ่งมีสารอาหารเนี่ยครบถ้วนมากๆนะคะโปรตีนจากพืชตัวนี้ยังมีมัลติวิตามินผสมด้วยนะคะแม่ๆแล้วก็มีสารอาหารนะคะที่บำรุงร่างกายสำหรับผู้หญิงที่เตรียมตั้งครรภ์ละ2ช้อนพูนๆนะคะกู๊ดเกรนแล้วก็งาดำธัญพืชนะคะของ Baby and Mom ทุกตัวมีอย.นะโรงงานมาตรฐานนะสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารเคมี เพราะว่าเราทำให้แม่ๆเตรียมตั้งครรภ์และแม่ๆที่ตั้งครรภ์แล้วก็ทานได้นะคะ เสริมไปทานอาหารให้หลากหลายด้วย แล้วก็เสริมโปรตีนเฟอร์ตี้ให้เพียงพอด้วย คนที่เตรียมตั้งครรภ์ก็อย่าลืมนะวันละ2ซองนะคะ วันละ2ซอง เพราะว่า1ซองเนี่ยให้โปรตีน 25 กรัม นี่ หอมเลย เห็นไหมนี่ก็คือมื้ออาหารหนึ่งมื้อวันนี้ แล้วก็ต่อด้วยวิตามินบำรุงไข่ overall ค่ะ วิตามินตัวจบสยบทุกปัญหาท้องยากนี่ก็เก๋มากเลยแม่ดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้นะ1กล่องมันมี 30 ซองนะคะ 1 ซองเนี่ยมันก็จะมีวิตามินอยู่ 4 ชนิดนะคะ เป็นวิตามินที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงเตรียมตั้งครรภ์นะคะ ได้แก่โฟลิกนะคะ fish oil นะคะโคเอนไซม์ Q10 แล้วก็มัลติวิตามินและแร่ธาตุรวมกว่า 20 ชนิดนะคะ นี่พกไปแบบนี้ก็ได้นะคะ วันละ1ซองเท่านั้นจบ ไม่ต้องไปวิ่งหาวิตามินอื่นแล้ว ไม่ต้องบอกฉันต้องทานอะไรเพิ่มแล้ว เพราะตัวนี้มันจบที่ครบถ้วนครบโดสนะคะ แล้วก็ปลอดภัยพกพาสะดวกนะคะ นี่อ่ะนะคะ4เม็ดนะ ทานไปเลยค่ะ อาหารก็ต้องกินวิตามินก็ห้ามขาดอาหาร 70 วิตามิน 30 ดังนั้นตอบคำถามทานวิตามินแล้วยังต้องทานเฟอร์ตี้ไหม ต้องทานค่ะ ต้องให้ครบร้อยนะคะ บำรุงเป็นคุณแม่ทั้งทีต้องจัดไปให้ครบร้อยนะคะ แล้วอย่าลืมโปรดีๆ flash sale วันนี้วันเดียวนะ ทักแอดมินสั่งเลยนะคะ